โค
ปฏิชานาโต
ปฏิชานาตุ
ทีปะภูปะ
ทีปะทูปะ
บุพวรานิจะ
บุพาวรานิจา
ติจีวรานิจะ
ติจีวรานิจา
จตุปัจจยานิจะ
จตุปัจจยานิจา
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
เทียนคู่นี้
เทียนคู่นี้
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ต่างๆเหล่านี้
ต่างๆเหล่านี้
เป็นของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
เป็นของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
คุณรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง
คุณรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง
ได้น้อมนำมาถวาย
ได้น้อมนำมาถวาย
แด่อุโบสถ
แด่อุโบสถ
วัดบางแวกนี้
วัดบางแวกนี้
อันมีท่านพระครูธีระธรรมานันท์
คุณรักธรรมานันท์
เจ้าคณะแขวงบางแวก
เจ้าคณะแขวงบางแวก
เจ้าอาวาสวัดบางแวก
เจ้าอาวาสวัดบางแวก
เป็นต้นเป็นประธาน
เป็นต้นเป็นประธาน
ขอถวายเทียนคู่นี้
ขอถวายเทียนคู่นี้
ไว้ในณอุโบสถนี้
ไว้ในอุโบสถนี้
ตลอดพรรษาไตรมาส
ตลอดพรรษาไตรมาส
สามเดือน
สามเดือน
และด้วยการอานิสงส์
และด้วยการอานิสงส์
แห่งการถวายเทียนคู่นี้
แห่งการถวายเทียนคู่นี้
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ขอให้พลานิสงส์แห่งการถวายนี้
พลานิสงส์แห่งการถวายนี้
เป็นภาระวะปัจจัย
เป็นพลวะปัจจัย
น้อมนำส่งให้
น้อมนำส่งให้
คุณแม่ปางทิพย์บรรลือฤทธิ์
คุณแม่ปางทิพย์บรรลือฤทธิ์
แม่ของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
แม่ของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ภยันอันตรายต่างๆมีอายุเกินร้อยปีขึ้นไป
ภยันอันตรายต่างๆมีอายุเกินร้อยปีขึ้นไป
เพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
เพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
แห่งลูกหลาน
แห่งลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
และที่ผู้ที่เคารพนับถือ
และที่ผู้ที่เคารพนับถือ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสุขัง ภารัง